ในวันนี้เราจะมาทำหน้ากาก kitsune กันจ้ะ ฮัลโหลวันนี้ทุกคน Atompakon นะครับ ในวันนี้เรามาทำ DIY กันเว้ย สิ่งที่เราจะทำในวันนี้เป็นหน้ากากที่มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่น หน้ากากจิ้งจอกสีขาวที่เราเห็นกันทั่วไปตามอนิเมะ และเดี๋ยววันนี้จะทำเป็นเปเปอร์มาเช่นะ เพราะเราไม่ได้ทำเปเปอร์มาเช่กันเลยใช่ไหม แต่ก่อนไปทำขอเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเผื่อคนไม่ get feel นี่คือภาพหน้ากากจิ้งจอกที่เราจะทำวันนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายรูปแบบหลายสไตล์ให้เลือกสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น มันมีที่มาที่ไปเว้ย คือหน้ากากจิ้งจอกอันนี้สามารถพบเห็นในทั่วไปในประเทศญี่ปุ่น ความเป็นมาของเขาเนี่ยเมื่อก่อนนะหน้ากากตัวนี้เขาก็จะใช้ในงานแสดงต่างๆ พิธีกรรมทางศาสนาอะไรเงี้ยเทศกาล festival แล้วมันก็เริ่ม mass ขึ้น mass ขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนทั่วไปก็แบบเข้าถึงกันมากขึ้นนะฮะหน้ากากจิ้งจอกอันนี้หรือว่า kitsune เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสุนัขจิ้งจอกเขาก็จะมีตำนานประมาณว่าแบบว่าเจ้าจิ้งจอกตัวนี้เป็นผู้รับใช้ของเทพอินารินะฮะเทพอินาริเนี่ยก็จะมีความสำคัญในเรื่องของเกษตรกรรม และเทพอินาริเนี่ยก็จะคอยคุ้มครองปกปักรักษาไร่นาของชาวบ้านให้มีความอุดมสมบูรณ์ ส่วนสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็จะมาเป็นผู้ส่งสารของเขาตามความเชื่อของศาสนาชินโต หน้ากากอันนี้จะสามารถหาซื้อได้ตามสถานที่มันใกล้ๆกับศาลเจ้าศาลอะไรเงี้ยก็จะมีขาย แต่วันนี้เราทำกันเองเว้ยทำเป็น prop ประดับเก๋ๆกูดๆกันไป อันดับแรกในการทำโครงสร้างของหน้ากาก กระดาษลัง เราใช้กระดาษลังตัวนี้เป็นโครงสร้างของหน้ากาก แล้วก็ เราจะใช้ template ที่เขามีแจกทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตนะ เผื่อใครอยากได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใช้ template ตัวนี้ปรินเตอร์ออกมา เดี๋ยวเราตัดกระดาษอันนี้ออกมาจาก template ตัดออกมาแล้วเดี๋ยวทาบลงบนกระดาษลังโอเค เราปริ้นมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ flip กลับด้านเพื่อให้เป็นซ้ายขวานะจ๊ะ ตัดนะครับ อันนี้ก็คือกระดาษลังที่ตัดเป็นชิ้นๆแล้วตาม template นะฮะ แล้วตอนนี้ก็คือเราจะทำการประกอบมันเข้าด้วยกันวิธีที่ง่ายสุดก็คือปืนกาวนะครับ ปีศาจจิ้งจอกนางมีทักษะในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ใช่ไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่ปีศาจจิ้งจอกถูกจับโป๊ะได้ว่าแบบเธอเป็นปีศาจจิ้งจอกก็จะโดนบูลลี่จากสังคมปีศาจจิ้งจอกด้วยกัน มีการประณามต่างๆ ทาน เอ๊นี่คือโครงสร้างของหน้ากากของเรานะฮะ มันเหมือนแมวมากกว่าตอนนี้ด้วยความที่มันเป็นปืนกาวใช่ไหม มันเก็บไม่เนียนเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์กรีดเอารอยกาวที่มันเยอะเกินไปเหล่านี้ออกมานะอ่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เทปอันนี้เว้ย ปิดทับไปสักก่อนสักรอบสองรอบ เพื่อให้รอยตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมันเนียนมากขึ้น มันอ้วนไปไหม
โย
คุณน้องครับพี่ว่าจิ้มสักเข็มสองเข็มเยี่ยมเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการทาทรีทเมนต์ลงบนใบหน้าของเรา อันนี้เป็นกาวลาเท็กซ์ผสมกับน้ำอัตราส่วน 1:1 หลังจากนี้จะเป็นการทำเปเปอร์มาเช่นะฮะเรามีเศษกระดาษชิ้นเล็กมาก กูเหนื่อยได้แปะกระดาษลงบนอันนี้ ทาแล้วแปะอารมณ์แบบปิดทอง อันดับต่อไปขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ จูงมือลูกฉุดมือหลานประสานมือแฟนปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณ 2-3 ชั้น เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งไป การแปลงร่างวิชานี้ก็มีหลากหลายวิธี แต่วิธีที่พูดถึงมากที่สุดก็คือ นางจะต้องใช้กะโหลกมนุษย์ เมื่อไหร่ก็ตามที่นางแปลงเป็นคนแล้วเนี่ย นางก็อยากจะกินแบบของอร่อยอร่อย อันนี้ข้อมูลมาบอกว่าปีศาจจิ้งจอกชอบกินเต้าหู้ทอดเป็น favorite food นะฮะเพราะงั้นมีใครมีเพื่อนที่ชอบกินเต้าหู้ทอดระวังมึงเป็นปีศาจจิ้งจอกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ หายไปสักพักหนึ่งเราวาร์ปกลับมาแล้วคุณผู้ชม นี่คือหน้ากากที่ทำการแปะกระดาษลงไปแล้วสัก 2-3 ชั้น แล้วก็รอให้แห้งนิดนึงไม่ต้องแห้งสนิทก็ได้ เพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นการเคลือบหน้าผิว เราต้องการความเนียนขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เราก็เลยมีสิ่งนี้ค่ะกาวลาเท็กซ์ผสมกับน้ำแล้วก็ปูนพลาสเตอร์ในอัตราส่วนเท่ากันนะฮะโอเคทาเลยนะครับ
It will never change, and I know I'm leaving.
นี่คือใบหน้าของน้องที่ทำการเคลือบสารแต่งผิวไปแล้วนะฮะ เคลือบแป้งไปอย่างหนาเตอะอันดับต่อไปเราจะตกแต่งให้เสร็จให้จบ วันนี้จะเอาแบบมาจากการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ อันนี้เป็นหน้ากากคิทสุเนะของตัวเอกทันจิโร่ <laughs> ใครที่ติดเรื่องนี้อยู่คอมเมนต์มาคุยกัน
Just let me come home and let me stay.
ลงสีแล้วนะทุกคน สีไม่เยอะ มีอยู่ 2-3 สีเอง ก่อนลงสีอย่าลืม ร่างแบบด้วยเนอะ
Night. I collect this passport. Tonight I'm leaving for Tokyo. Longing for your avenues, I cannot get tired of you. Walking on the streets again, feeling lonely and
จานและนี่ก็คือหน้ากากคิทสุเนะที่เราทำจากเปเปอร์มาเช่ของเราจ้า เรียบร้อยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าหน้าตามันจะออกไปทางบ้านๆหน่อย อันนี้อาจจะต้องแบบให้มันเล็กลงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเก๋ๆอยู่ โอเค ไม่ยากไม่ง่าย ไปลองทำกันดูนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ See you later สวัสดีจ้า